ตำถั่วกินกับข้าวเหนียวอีกแล้วค่ะ เมนูที่ขาดบ่ได้เนาะ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ตำอะไรก็แล้วแต่ต้องน้ำปลาร้า อันนี้ใส่ปูดองหรือว่าปูเค็มไปนำเนาะค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำมะนาว ตำถั่วกินกับข้าวเหนียวค่ะ เสร็จแล้ว ตำถั่ว ก็สิประมาณนี้ค่ะ เสียงคนเดินอยู่ในซอยคุยกันเลยค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ มีเสียงแทรกเข้ามา เสร็จแล้วค่ะ ตำถั่วกินกับข้าวเหนียว จบอีกเมนูหนึ่ง ต้มจืดสดร้อนๆ ค่ะ ต้มจืดรวมมิตร บางคนสิคิดว่าเป็นต้ม เป็นแกงสุกี้ บ่แม่นเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิต้มจืด อันนี้เป็นหมูหมักกระเทียมพริกไทย แล้วก็สับวุ้นเส้นไปด้วย เพื่อบ่ให้หมูมันแข็งเนาะค่ะ ถ้าเอาหมูล้วนๆ มาแกงหมูปลาช่อนี่ หมูมันสิแข็ง ก็เลยต้องสับแล้วก็หมัก ใส่ทุกอย่างค่ะ ต้มจืดรวมมิตร ใส่วุ้นเส้นเข้าไป สูตรไม่ได้แตกต่างกับสุกี้ค่ะ ต้มเพื่อสิซดเป็นน้ำซุป ใส่ผักหลายๆ อย่าง ให้มันหวานเนาะค่ะ เป็นน้ำซุป ใส่เต้าหู้ไปนำค่ะ ต้มจืดรวมมิตร ซดเป็นน้ำซุปร้อนๆ ค่ะ ดับด้วยพริกไทยป่น กินข้าวต้องมีน้ำซุปซดค่ะ ก็เลยต้อง แกงจืด แกงจืดหรือว่าต้มจืด แล้วก็ใส่ผักหลายๆอย่าง รวมมิตร แบบสุกี้เลยค่ะ แต่ว่าเป็นต้มจืด ซดน้ำร้อนๆเนาะค่ะ ใส่ผักหลายๆอย่าง ใส่หมูปลาช่อหมักใส่วุ้นเส้นใส่กระเทียมพริกไทย อยากให้มีสีสันนิดนึงเราก็สิใส่ซีอิ๊วขาว เพราะว่า ใส่หลายบ่ได้ซีอิ๊วขาวนี่มันสิออกดำเนาะน้ำมันสิดำ ต้มจืดมันต้องน้ำใส ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกผสม ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ผสมกันค่ะเนื้อไก่กับเนื้อหมูผสมกัน แซ่บค่ะ สิกินในแต่ยี่ห้อนี้ค่ะมันแซ่บ บ่เหนียวนำค่ะแป้งก็น้อย เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะมาเด้อกินข้าวมื้อนี้ กินข้าวเหนียว กับนี่แหละค่ะตำถั่ว ตำถั่วกินกับหมูแดดเดียว ต้มจืดรวมมิตร ซดน้ำแกงร้อนๆค่ะ ส้มเขียวหวานนี่ส้มเขียวหวานไอ้ ไต้หวันค่ะหวานหวาน บางคนว่าส้มสี นี่มันสิเปรี้ยวบ่เปรี้ยวนะคะหวาน ช่วงนี้บ่มีส้มกินสิกินแต่ส้มไต้หวัน เพราะว่ามันของแพงค่ะ โลละ120แต่ก็แซ่บสมราคาเขาค่ะ เพราะมันเป็นส้มนอกเนาะมันก็เลยแพง หมูแดดเดียวค่ะบ่แม่นแดดเดียวหรอกหมูแห้ง อันนี้ย่างเอาเลยค่ะบ่ได้ทอด ย่างให้มันแห้ง กินข้าวต้องมีน้ำแกงสดค่ะแกงหยังก็ซ่าง แต่หลักๆคือต้มจืด ถั่วนี่5 ฝัก35 บาท ทุกอย่าง35 บาทเบิด จ่ายกับข้าวมื้อละ300ถึง500อยู่บ้านเฮาสบายค่ะ ใช้ชีวิตในกรุงเทพนี่ลำบาก มีจั่งซี้ก็กินจั่งซี้นะค่ะ บ่ได้มาบ่นเลยค่ะมาเว้าสู่กันฟัง อย่าสว่ามาบ่นเด้อค่ะ เล่าสู่กันฟัง ฝากช่องนี้เด้อค่ะผู้ใดก็ได้ที่เฮาเขาไปติดตามแล้วเขาบ่มาติดตามเฮา เฮาโดนบล็อกแล้วค่ะไปติดตามไผบ่ได้แล้วเขาบ่ให้ไปติดตามแล้ว เพราะว่ายอดติดตามเฮาหน่อย แล้วแต่ไผเพิ่นสิเมตตาเขามาเบิ่งช่องเฮาเพื่อสิให้มีผู้ ติดตามเฮาเพิ่มขึ้นแล้วเฮาก็สิได้เดินหน้าต่อไปตอนนี้เฮาเดินหน้าบ่ได้ ในเมื่อเดินหน้าบ่ได้เฮาก็ต้องอยู่ซื่อๆอยู่นิ่งๆค่ะ เป็นเต่าหดหัวอยู่ในกระดอง แล้วแต่สิมีไผมาเมตตากรุณาเขามาเบิ่งช่อง เพื่อสิได้ เขาไปติดตามเพิ่นได้ เฮาไปติดตามเพิ่นแล้วเพิ่นบ่มาติดตามให้เฮาเฮาก็เลยต้องอยู่ส่ำนี้ค่ะ คุณติดตามเยอะมากกว่าผู้ติดตามคุณว่าซั่น โดนบล็อกซะเลย จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ เว้าไปเดี๋ยวสิว่าบ่น บ่ได้บ่นดอก เว้าสู่กันฟัง ขอบคุณหลายๆ ฝากช่องเล็กๆ ไว้นี่เด้อค่ะ คันสิเว้าเรื่องเกี่ยวกับพระธรรมก็ย้านไปผิดลิขสิทธิ์อีก อยู่เฉยๆ เป็นเต่าหดหัวอยู่ในกระดอง อยู่บ้านนี่นะคะ ส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ